ครับ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีความคงกระพันอย่างมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะผ่านมากี่ร้อยกี่พันปีก็ตามแต่ ถ้าหากว่าเรามองเศรษฐกิจของโลก เรามองเศรษฐกิจของประเทศ และหันมามองกระเป๋าในเราตัวเราเองเนี่ยนะครับ คงต้องตั้งคำถามว่าเราจะต้องจับสัญญาณทองคำเอาไว้อย่างไร เพราะว่าในปีหน้าและปีถัดๆไปความสำคัญของทองคำยังมีมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นจับสัญญาณนี้ให้ดีว่าจะไปต่อหรือว่าจะชะลอไว้ก่อนนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณฐิภา คุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะครับ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสินทรัพย์ทองคำ ท่านจะกรุณามาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราเพื่อที่จะได้เห็นแนวทางและเห็นเส้นทางในอนาคตครับ สวัสดีครับ คุณฐิภาครับ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวนะฮะ ทีมงานขออนุญาต ประสานแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะมาแล้วครับ
อ๋อค่ะคุณวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคครับ
ค่ะ
เอาละฮะเพราะฉะนั้นเราเข้าสู่เรื่องราวที่หลายๆท่านรอคอยกันเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราสังเกตในช่วงที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
สถานการณ์โลกเนี่ยก็จะมีการเทขายดอลลาร์ และพอเทขายดอลลาร์เขาไปทำอะไรครับ ไปซื้อทองคำนะฮะ
ค่ะ
รัสเซียจีนและอีกหลายๆประเทศเทอเมริกากันยกใหญ่ แสดงว่าทองคำสำคัญมากเลยครับคุณฐิภา
ค่ะ คือในในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเรียกเรียกว่าทองคำเริ่มมีบทบาทสำคัญเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะถึงแม้ว่าก่อนก่อนช่วงโควิดเองก็ตามค่ะแต่ว่าพอมีสถานการณ์ตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เลยทำให้ตัวทองคำเนี่ยกลับมาได้รับความสนใจมากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมากแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะเราจะเห็นได้ว่าเขาทำจุดสูงสุดในประวัติการเลยก็คือประมาณสัก
อืม
สองพัน เกือบเกือบ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็คือทำขึ้นไปประมาณสัก
ครับ
สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญ จากที่อดีตตอนนั้นเนี่ยค่ะ ตอนที่เกิดปัญหาทางการเงินรอบแรกขึ้นไปแค่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ รอบนี้เนี่ยก็คือเรามองได้ว่าอาจจะเป็นด้วยสถานการณ์การเงินที่รุนแรงเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลก
อืม
เราเรียกเป็นการ เอ่อ เป็นโรคระบาดอะนะคะ ก็เลยทำให้
อ่าฮะ
คนเนี่ยเททิ้งหลายๆสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเองก็ตามอะไรก็ตาม แล้วก็เข้ามาถือทองคำก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยมีความน่าสนใจมากในช่วงสักปีสองปีที่ผ่านมา
อืม
ก็คือหนึ่งเป็นในแง่ของ safe haven สอง
อ่า
ซื้อง่ายขายคล่องด้วย อย่างถ้าเราจำภาพตอนปีที่แล้วได้
ฮะ
ตอนที่คนเริ่มเทขายทองคำบ้านเราเนี่ยเริ่มเทขายตั้งแต่ก่อน all time high คือคือเกิดวิกฤตปุ๊บกลับไปบ้านเปิดเซฟและเอาทองออกมาขายแล้ว
<laughs> ทันทีเลย
ก็จะเห็นได้ว่าทองเนี่ยพอซื้อง่ายขายคล่องก็เลยทำให้เป็นอะไรที่ทำให้คนมั่นใจค่ะว่า ว่าเวลาฉันมีทองอยู่เนี่ยฉันเอาไปขายที่ไหนตอนไหนก็ได้มันสามารถทำได้ อันนี้ก็เลยเป็นเป็นความน่าสนใจของสินทรัพย์ทองคำค่ะ แต่อย่างในช่วงปีนี้เองเนี่ยค่ะ ราคาทองคำก็เริ่มมีการปรับลดลงมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะเห็นได้จากปีที่แล้วเนี่ยทำ all time high แล้วก็เริ่มมีการปรับตัวลดลงมา
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะ ข่าวในเรื่องของโควิด สิบเก้า เริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้หายไป
ครับ
ก็ยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่ามีระลอก
อ่า
สอง สาม สี่ มา เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นระลอกต่อไปใน ในบ้านเรา ในต่างประเทศก็ไม่ต่างกันค่ะ ก็คือแต่ถามว่าดีขึ้นไหม มันดีขึ้นกว่าในช่วงแรก
อืม
เพราะว่าเราเริ่มมีวัคซีนออกมาแล้ว เริ่มมีตัวยาต่างๆ มีการรักษา ก็เลยทำให้มีการโยกย้ายเงินค่ะ จากก่อนหน้าที่เอามาถือในทองคำได้เยอะ ก็เริ่มขายละ เพราะว่าบางท่านอาจจะมองว่า เออ ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไป all time high แล้ว
อืมฮึ
ตอนนี้ตลาดหุ้นอาจจะเริ่ม อาจจะเริ่มดีดตัวกลับมาใหม่ ผลตอบแทนพันธบัตรเริ่มดีขึ้นหรือเปล่า ก็เริ่มขายสินทรัพย์ที่เป็นทองคำบางส่วน เข้าไปซื้อสินทรัพย์ตัวอื่น ดังนั้นเองเนี่ยเรามองว่าทองคำถูกมองได้สองสถานะ ก็คือในสถานะของ safe haven asset หรือเวลาเรากลัวอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ เราจะวิ่งไปที่ทองคำก่อน กับอีกแบบนึงเนี่ยเป็นมองในสถานะของสินทรัพย์เพื่อการลงทุนค่ะ
อ่า ครับแต่ว่ามีสัญญาณบวกใช่ไหมครับว่าสภาทองคำโลกมีการมองความต้องการทองคำในปีหน้าพุ่งเลยทีเดียวนะฮะ คุณฐิภาครับอันนี้เป็นสัญญาณที่เราจับปุ๊บเราต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างล่าสุดเนี่ยมีตัวเลขของ World Gold Council นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขที่ขึ้นมาสูง
อ่าฮะ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยร่วงลงไปรุนแรงด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
ปีที่แล้วตอนที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใน ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ดีมานด์ที่เป็น เอ่อ ประเทศ จริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยมีแค่สองประเทศหลักนะคะที่
ครับ
ที่ซื้อประมาณเกินครึ่งของ ดีมานด์ทั่วโลกก็คือจีนกับอินเดีย แต่ปีที่แล้วตอนที่เกิดสถานการณ์โควิด
อ่า
สิบเก้า โควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ ดีมานด์ของจีนกับอินเดียทิ้งลงไปค่อนข้างรุนแรงลงไปประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะคะเพราะว่ากลุ่มที่เป็นจิวเวลรี่พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็ไม่ซื้อใส่แล้วถูกไหมคะ
อืม
ก็
ได้ครับ
แต่ว่าเราก็จะได้อีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาแทนที่มาเสริมทัพในในช่วงปีที่แล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มกองทุน เอส พี ดีอาร์ต่างๆที่เข้าซื้อนะคะ
อืม อืมฮึ
แล้วก็กลุ่มธนาคารกลางที่เข้าซื้อ และล่าสุดเนี่ยค่ะ World Gold ก็บอกว่าเอ๊ะแต่ว่าเนี่ยปีนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มเห็นสัญญาณการกลับเข้าซื้อใหม่ของกลุ่มที่เป็นกลุ่มจิวเวลรี่ และเชื่อว่าปีหน้าพอเศรษฐกิจดีขึ้น ตัวเลขที่เป็น real demand ในในกลุ่ม jewelry sector เนี่ยค่ะ ก็น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก เพราะคนเริ่มมีกำลังซื้อค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ อยากให้เอ่ออย่างถ้าคุณวิชัยสังเกตดูจะเห็นได้ว่าอีกตัวหนึ่งที่เริ่มเข้ามามีผลอย่างอย่างปีนี้เนี่ยพอทองคำเริ่มลงมานิดหน่อยอย่างฝั่งกองทุนเริ่มขายนะคะ
ครับ
เอส พี ดี อาร์ เริ่มขายทำกำไรออกไป กองทุนจีนที่เป็นกองทุนทอง เอช ยู ไอ ก็เริ่มขายทยอยขาย เพราะว่าก็เอาโยกไปลงสินทรัพย์ตัวอื่น แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาเสริมตอนนี้ก็จะเป็นของธนาคารกลาง
อืม
นะคะธนาคารกลางในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเข้าซื้อต่อเนื่อง
อืม
ปีนี้ประเทศไทยค่ะเป็นอันดับหนึ่งแบงก์ชาติเรานะคะธนาคารกลางประเทศไทยปีนี้เนี่ยซื้อขึ้นมาถึงประมาณ
อืม ครับ
เก้าสิบ ตันได้นะคะ
โอ้โห
รองมาก็จะเป็นประเทศอื่นๆมีอินเดียมีรัสเซียนะคะแต่ว่าประเทศไทยก็เลยทำให้จะเห็นได้ว่าปีนี้ทำให้สัดส่วนการถือทองคำของประเทศไทยในฐานะกองทุนสำรองในอดีตเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก
ครับ อ่า
สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ละขึ้นมาอยู่ที่ประมาณอันดับที่ ยี่สิบ ของโลกที่มีสัดส่วนของทองคำในพอร์ตเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างมากค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีเพราะว่าเป็นการกระจาย
อืม อืม
เป็นการกระจายการลงทุนเพราะว่าถ้าถือแต่ดอลลาร์อย่างเดียวเนี่ยเรามองว่ามันมีความเสี่ยงเพราะว่าอะไรถึงแม้ว่าตอนนี้เรามองว่าเศรษฐกิจจะเริ่มดีขึ้นและเรื่องการเมืองเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ว่ายังมีเอ่อเรื่องของหนี้สาธารณะ
อืมใช่ครับ
น่าเป็นห่วงมากๆของของสหรัฐพอตั้งแต่เกิดวิกฤตในปีที่แล้ว ก็เอ่อมีการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบค่อนข้างมากตั้งแต่รัฐบาลสมัยโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
ครับ
ก็มีการอัดฉีดเงินเข้าไปหลายล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์แล้วพอมาโจไบเดนอีกโจไบเดนออกไปละ
อืม
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านแล้วก็ยังมี target ว่าจะอัดฉีดเงินเพิ่มขึ้นไปอีกอีกหลายล้านล้านนั่นหมายถึงว่าหนี้สาธารณะของฝั่งสหรัฐเนี่ยก็สูงมากๆตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบจากปัจจุบันจนถึงอดีตถือว่าสูงสุดในประวัติการละสูงกว่ายิ่งตอนสงครามโลกครั้งที่สองอีก
เอาอีก ครับ โอ้โห
แล้วก็ถ้าเทียบหนี้กับ จี ดี พี เนี่ยค่ะตอนนี้ขึ้นมาประมาณสักเกือบเกือบ
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ละอันนี้ก็เป็นเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คนมีความกังวลว่า
ครับ
เอ๊ะแล้วความ มั่นใจที่คนจะให้กับค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันมันมากน้อยแค่ไหนก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยค่ะก็โยกพอร์ตการลงทุนสินทรัพย์ในการลงทุนเนี่ยก็อาจจะให้มันมี
อืม
asset ตัวอื่นเข้ามาบ้างทองคำก็เป็นหนึ่งในใน asset นั้นอย่างช่วงนี้บางทีบางท่านอาจจะได้ยินเอ่ออย่างตัวคริปโตใช่ไหมคะ
อ่าครับ
พวกคริปโตก็ร้อนแรงเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่คริปโตเนี่ยค่อนข้างหวือหวาตลาดไซส์ของตลาดคริปโตเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใหญ่เท่ากับตลาดทองคำ
ครับ
อย่างถ้าเราเทียบมูลค่าตลาดของคริปโตกับตลาดทองคำเนี่ยค่ะตลาดทองคำใหญ่กว่าคริปโตประมาณสักสิบกว่าเท่า สิบเอ็ด สิบสอง เท่าได้
ลักษณะเด่นอย่างหนึ่งคือคริปโตไปจับต้องอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ทองคำมีอยู่ในมือแล้วยังอุ่นใจมากนะคุณดิว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็แต่ทองทองก็อุ่นใจด้วยค่ะแล้วก็ไซส์ตลาดใหญ่ดังนั้นการผันผวนของราคาทองคำเนี่ยน้อยกว่าคริปโตถ้าเราเทียบเทียบกันที่โอ้โหวันนี้เราเห็นราคาขึ้นลงทองว่าขึ้นลงมากยังไงก็ก็ไม่กี่ร้อยบาทต่อวันใช่ไหมคะคือไม่ได้มากเพราะว่าพอตลาดใหญ่มากๆถึงคนซื้อที่จะเข้ามาอย่างกองทุนใหญ่ๆอย่าง
ฮะ อืม ครับ ครับ ฮะ
เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อทีละสิบตันมันก็ไม่ได้ทำให้ราคาทองคำเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้มากอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม ครับ อืม
จะเห็นได้ว่าพอตลาดไซส์ใหญ่ไม่ว่าจะมีคนเทขายหรือคนเทซื้อราคาก็จะขยับไปไม่ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงแต่พอเป็นตลาดที่เป็นไซส์เล็กๆอะค่ะที่ยังไม่ได้ใหญ่พอเวลาที่มี
อือฮึ
แรงขายออกมาเยอะๆ หรือว่ามีแรงซื้อเยอะๆ
ครับ
ก็จะทำให้ตลาดเนี่ยผันผวนได้มาก แล้วก็อย่างที่คุณวิชัยบอกก็จะเป็นเรื่องของการจับต้องได้
อืม
อย่างเรามีทองคำเนี่ยเราอุ่นใจถูกไหมคะ
อืม <chuckles> ใช่ครับ
เรารู้ต้นทุนด้วยค่ะทองคำ
ใช่
ทองคำเนี่ยต้นทุนหน้าเหมืองของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ ถ้าเราคำนวณเป็นเงินบาทก็เราดูจากช่วงต่ำสุดในช่วงหลายปี
อืม
สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็จะอยู่แถวๆประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
อ่า
ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยเหมืองก็หยุดผลิตค่ะ เพราะว่าขาดทุนละ
ใช่ครับ
เราก็จะเห็นได้ว่า
อืม
ลงไปยังไงก็จะไม่ต่ำกว่านี้ อันนี้คือคือต้นทุนของเขาละ
อืม
ก็มันก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยยังยังมีความน่าสนใจกว่า
ฮะ
แล้วก็มีความสบายใจกว่าสำหรับผู้ซื้อขายซื้อเสร็จมีทองเก็บไว้ที่บ้าน เวลาเกิดฉุกเฉิน
ฮะ
ก็ไม่ต้องรอตลาดเปิดปิดก็หิ้วออกมาเอาเอาไปขายได้ตามร้านทอง
อืม อ่า
อันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเงินออมประเภทหนึ่งอย่างนี้ละกันค่ะค่ะ
อืม ครับแต่ทีนี้พอพูดถึงเรื่องราคา ไม่ว่าเราจะเป็นลูกค้าหรือว่าเราจะเป็นนักลงทุนก็ตามแต่
ค่ะ
จะต้องพิจารณาปัจจัยหนุนและปัจจัยลบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปัจจัยกดดันปัจจัยหนุน
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับ คุณฐิภา
ค่ะ คืออย่างในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ปัจจัยที่ที่เราเห็นที่เป็นปัจจัยบวกสำหรับตัวราคาทองคำนะคะ ก็จะเป็นเรื่องโควิด สิบเก้า
ครับ
เป็นหลักเลยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นมา
อืม
เพราะว่าเอ่อคนมองในฐานะของ Safe Haven Asset แล้วพอปัจจัยตัวนี้หมดไปนะ ตอนนี้เรื่องคือคือจบไปแล้วเราเรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
มันก็จะมีในเรื่องของเอ่อหนี้สาธารณะที่จะต้องติดตามนะคะ
ครับ
อันนี้หนี้สาธารณะก็ยังเป็นปัจจัยที่บวกกับตัวราคาทองคำนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเอ่อไม่มีใครต้องการให้เกิด default อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็เริ่มเริ่มมีความระมัดระวังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกกับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
อือหือ
เอ้ยไม่ใช่ค่ะอัตราเงินเฟ้อ
ครับ
อัตราเงินเฟ้อก่อนที่เป็นปัจจัยที่บวก
อ่าอ่าอ่า
จะเห็นได้จากราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นมาตอนนี้อยู่ประมาณสัก
ครับ
แปดสิบ กว่าเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ละ
อือหือ
ถ้ายิ่งน้ำมันพุ่งสูงมากๆ ก็เป็นตัวบ่งชี้เงินเฟ้อด้วย แล้วถ้าเราเห็นเนี่ยด้วยความที่ก่อนหน้ามีการอัดฉีดเงินเข้ามาเยอะมาก
อ่า
ก็เอ่อไปดูตัวเลขพวก ซี พี ไอ พี พี ไอ ของสหรัฐเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อ
ครับ
พอมีความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อทองคำ
อืม
คนก็จะเข้ามาซื้อในฐานะของเอ่อเพื่อเป็นการ hedging ของของตัวเงินเฟ้อนะคะ
อ่า
อันนี้เป็นปัจจัยที่กล่าวมาเป็นปัจจัยบวก
ครับ
แต่ปัจจัยลบก็มีค่ะ
ครับ
ปัจจัยลบเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการที่เริ่มถอนเงินออกจากระบบละ เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยค่ะ
อืม
เฟดก็จะมีการคุยแล้ว เพราะว่ายังไงเนี่ยเงินที่จะถอนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการค่อยๆทยอยถอนออกไปด้วยเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเริ่มลดตัว คิว อี อาจจะดูในการประชุมรอบนี้วันที่
ครับ
สองสาม ที่จะถึงเนี่ยนะคะว่าถาเริ่มมีการลดตัว
อื้ม
คิว อี ออกมา ก็จะส่งผลลบกับตัวราคาทองคำ แล้วก็เขาก็จะออกมาเป็นโปรแกรมแล้วว่าจะลดเป็นเดือนละเท่าไหร่ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยค่ะเฟดเองก็มีการส่งสัญญาณนะคะในเรื่องของการที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อืม
ถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงปลายปีหน้า
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นการส่งผลลบกับตัวราคาทองคำ เพราะว่าก็อาจจะทำให้นักลงทุนมองว่า เอ๊ะ แทนที่จะฝากทองคำ เอาเงินไปฝาก
อืม
เออ อย่างในพันธบัตร หรือว่าเงินฝาก น่าจะได้ผลตอบแทนดีหรือเปล่า ก็จะเป็นมองไปในเรื่องของการโยกย้ายเงินลงทุน ดังนั้นเนี่ยค่ะ
อืม
การลด คิว อี กับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลลบกับตัวราคาทองคำ แต่ยังไงก็ตามมันก็ย้อนแย้งกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเชื่อว่าสหรัฐน่าจะยังไม่รีบขึ้น เพราะว่าตัวเองเขามีหนี้สาธารณะที่ค่อนข้างสูง
ครับ
ดังนั้นถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็ว นั่นหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นของฝั่งสหรัฐก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ปัจจัยพวกนี้เป็นปัจจัยที่ส่งทั้งผลบวกกับลบกับตัวราคาทองคำ
อืม
ดังนั้นเองเนี่ยค่ะ การที่เข้ามาลงทุนในตัวราคาทองคำเองในในช่วงในช่วงนี้นะคะ เราก็จะแนะนำนักลงทุนว่าอาจจะให้ลงทุนตามกรอบก่อน จนกว่าจะเห็นทิศทางที่ชัดเจนออกมาค่ะ แล้วก็อาจจะขยับออกมาเป็นการลงทุนระยะกลางระยะยาวค่ะ
อืม ครับการลงทุนในทองคำสามารถที่จะประเมินแนวรับแนวต้านเหมือนการลงทุนในหุ้นได้ไหมครับ
ค่ะ เหมือนเหมือนกันเลยค่ะ เราก็จะมีกรอบการลงทุนค่ะว่าอย่างกรอบภาพใหญ่ในช่วงนี้เรามองเป็นแบบไหน แล้วก็ทองคำเนี่ยเราก็ใช้ตัวกราฟที่เข้ามาช่วยการประเมิน ไม่ว่าจะเป็นกราฟ แล้วก็ตัวเลขอย่างแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญสำคัญออกมา
ครับ
โดยที่เราจะให้น้ำหนักไปที่ฝั่งสหรัฐเป็นเป็นหลักนะคะ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นข่าวของทางฝั่งยุโรป
อ่า ครับ
ส่วนข่าวของในบ้านเราเนี่ยก็ให้น้ำหนักบ้าง เพราะว่ามันจะไปกระทบกับในเรื่องของค่าเงินบาทในประเทศ
อืมครับ
เพราะว่าทองคำทั้งหมดที่เราซื้อเนี่ยค่ะ ซื้อขายเนี่ยมันก็เป็นการนำเข้าเข้ามาจากต่างประเทศ
ใช
ดังนั้นอัต่ราค่าเงินบาทก็มีผลด้วยเหมือนกัน อย่างช่วงนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าทองคำในประเทศราคาไม่สูงเลย ทั้งๆที่ราคาทองคำต่างประเทศอยู่ตั้ง
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ นั่นเป็นเพราะว่าค่าเงินบาทในบ้านเราเนี่ยแข็งค่าค่ะ
ครับแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกทองคำไปตลาดโลกด้วยใช่ไหมครับ
ส่งออกด้วยค่ะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ทั้งนำเข้าแล้วก็ส่งออกทองคำไปไปที่ต่างประเทศค่ะ เพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วเราเนี่ยเรามีเหมืองในเมืองไทยด้วยเหมือนกันนะคะคุณวิชัย
อืม ครับ
เราเราพอผลิตออกมาได้แล้วเหมืองในเมืองไทยเนี่ยเราก็จะส่งไปโรงหลอม ซึ่ง
อ๋อ
เอ่อส่งไปโรงหลอมต่างประเทศที่ได้มาตรฐานโลก ก็จะเอ่อเขาจะเรียกว่าเป็นมาตรฐาน
ครับ
แอล บี เอ็ม เอ หรือว่า London Bullion Market Association หรือสมาพันธ์ทองคำของที่อังกฤษ ซึ่ง เอ่อเหมืองเนี่ยพอผลิตออกมาได้แล้วได้เป็นก้อนทองเราก็จะส่งไปที่ แอล บี เอ็ม เอ
ครับ
เอ่อโรงงานที่ได้มาตรฐาน แอล บี เอ็ม เอ แล้วก็จะผลิตออกมาเป็นทองแท่งไซส์ หนึ่งกิโลกรัม
อืม
สาม กิโลกรัม ประมาณนี้ค่ะ แต่อย่างที่เรานำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ครับ
เราก็จะนำเข้าทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จากโรงหลอม
อืม
โรงหลอมที่หลอมได้มาตรฐาน แอล บี เอ็ม เอ เนี่ยค่ะอย่าง YLG เองเราก็นำเข้าเข้ามา ก็จะเป็นทองคำ
ครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แอล บี เอ็ม เอเท่านั้น
อืม
แล้วก็ขนาด
อืม
หนึ่ง กิโลกรัม เราก็มาขายให้กับร้านทอง
ครับ
หรือขายให้กับนักลงทุน อย่างถ้าร้านทองก็
อ่า
ซื้อของเราไปเนี่ยไปขายต่อ หรือเอาทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ของเราเนี่ยค่ะ เอาไปหลอมไปผลิตเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้า
ครับ
หรือเอ่อเอาไปทำเป็นสร้อยทอง หรือเป็นทองคำแท่งอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกันค่ะ
ครับ
อย่างถ้าในขาที่นักลงทุน แห่กันมาขายทอง อย่างอย่างปีที่แล้วที่เราเห็นเข้าแถวขายทอง
อืม
นักลงทุนเอาทองมาขายเนี่ยค่ะ ร้านทองก็เอากลับมาขาย YLG YLG ก็จะส่งออกทองพวกนี้ค่ะ ไปที่โรงหลอมที่ได้มาตรฐาน
ครับ
แอล บี เอ็ม เอ เพื่อที่เขาจะเอาทองทั้งหมดเนี่ยลงลงไปที่เบ้าหลอม แล้วก็ผลิตใหม่ออกมาให้ได้มาตรฐาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ค่ะ
ครับและรูปแบบการลงทุนของทองคำณปัจจุบันก็พัฒนาไปไกลใช่ไหมครับไม่จำเป็นที่เราต้องเดินไปที่ร้านทองแล้วก็เอาทองไปซื้อไปขายกันตรงนั้นณวันนี้ซื้อขายผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนไปไปมากนะคะ
อืม
ทองคำเนี่ยมีรูปแบบหลายรูปแบบเหมือนกัน
ครับ
อย่างอย่างของทาง YLG เองเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเราเป็นรูปแบบที่นักลงทุนสามารถซื้อขายผ่านผ่านแพลตฟอร์มได้นานแล้ว สั่งซื้อสั่งขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ห้าวันทำการจันทร์ถึงศุกร์
อืม
แต่นี้ก็จะเป็นลักษณะของเอ่อคล้ายๆคล้ายๆหุ้นค่ะ ลูกค้ามาเปิดบัญชี วางเงินประกัน
ครับ
เสร็จแล้วก็กดสั่งซื้อขายอย่างวางเงินประกันบางส่วน
ครับ
แล้วลูกค้าอย่างยกตัวอย่างวันนี้คุณวิชัยอยากซื้อก็กดผ่านแอปได้เลยว่าอาจจะซื้อทอง
อ่า
สิบ บาท แล้วก็อีกสองวันชำระเงินส่วนที่เหลือ
ครับ
ก็คือวันนี้ยังไม่ต้องจ่ายเต็มเพราะว่าเรามีเงินประกันอยู่แล้ว
อ๋อ
เราวางไว้ประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วพอถึงเวลาครบกำหนดสองวันคุณวิชัยจ่ายเงินชำระเงิน
ครับ โอนไป
แล้วก็แจ้งว่าจะให้เราส่งทองที่ไหน
อ่า
หรือสามารถมารับทองได้ที่ที่บริษัทสำนักงานใหญ่ของเรา
ครับ
เหมือนกันกับการขาขายเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็คือ
อือหือ
เอ่อเราก็กดส่งคำสั่งขายได้ แล้วก็อีกสองวันทำการ ทางลูกค้าก็เอาทองมาส่งมอบ แล้วก็โอนเงินกลับเข้าบัญชีลูกค้า
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นรูปแบบที่ที่เราให้บริการมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ผ่านแพลตฟอร์มทั้งหมด แต่ก็จะมีการลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณสัก สิบ จนถึง ยี่สิบ บาททองคำ แต่ล่าสุดเนี่ยค่ะ
อือหือ
ปีนี้ YLG เมื่อต้นปีเราออกการลงทุนรูปแบบใหม่ค่ะ ก็คือเหมาะสำหรับ กลุ่มที่ต้องการลงทุนเล็กลงมานะคะ ก็จะเหมาะอย่างกลุ่มที่เข้ามาลงทุนกับเรากลุ่มนี้ก็จะอายุตั้งแต่ประมาณสัก
อืม
ยี่สิบ กว่าๆจนถึงสัก สี่สิบ เป็นวัยทำงาน เรียกว่า YLG Go Saving ซึ่งการซื้อขายตัวนี้จะเปิดทำการซื้อได้ เจ็ด วันนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่เอ่อ ขั้นตอนการสมัครเนี่ยสามารถสมัครเองผ่านทางผ่านทางเว็บได้ทั้งหมดเลย ไม่จำเป็นต้องมาที่บริษัท แล้วก็ไม่ต้องวางเงินประกัน
อืม
พอ
ครับ
สมัครผ่านทางเว็บแล้วเนี่ยค่ะ นักลงทุนก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะซื้อทอง เก้าสิบหกจุดห้า หรือว่า เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้า โดยเงินลงทุนขั้นต่ำเพียงแค่หนึ่งร้อยบาท
ครับ
ก็คือพอมีค่ะแค่หนึ่งร้อยบาทโอนเงินเข้ามาแล้ววันนี้สมมติเราเห็นว่าราคาทองคำอยู่ที่สองหมื่นแปดพันอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ฮะ
ก็จากหนึ่งร้อยบาทเราก็จะ convert ให้ว่าวันนี้คุณวิชัยมีทองแล้วอยู่ที่ศูนย์จุดเท่านี้เท่านี้กรัมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณวิชัยสะสมไปเรื่อยๆเราก็มีให้เลือกสอง
เท่าไหร่ อ่า
option ค่ะว่าสะสมไปเรื่อยๆแล้วรับเป็นทองจริงได้โดยที่ทองจริงเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งกรัมหนึ่งกรัมตกประมาณสักประมาณสักพันกว่าบาทเท่านั้นเองก็รับเป็นทองได้ค่ะเราก็ส่งค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ คุณ โอเค คือ คือได้เห็นแล้วรู้สึกว่าหลายๆคนยังมีโอกาสเข้าถึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในรูปแบบการลงทุนผ่านช่องทางแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
และท้ายที่สุดคำหนึ่งยังใช้ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเรื่องของการที่จะต้องดูเพราะว่าจริงๆแล้วราคาทองคำเนี่ยส่งผลกับปัจจัยที่เป็นปัจจัยโลกซะส่วนมากข่าวต่างๆที่ที่ส่งผลเป็นภาพที่เป็นมหภาพดังนั้นการที่จะเข้ามาลงทุนในทองคำเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ถ้าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นแนะนำว่าอันเนี้ยเราก็จะต้องอ่านข่าวติดตามข่าวว่าอะไรที่จะส่งผลบวกกับลบบ้างจริงๆเข้ามาดูที่เอ่อหรือติดตามที่ที่
ครับ อืม
ไลน์ แอดของ YLG ได้เราจะมีบทวิเคราะห์ให้ฟรีนะคะนักลงทุนก็สามารถเข้าไปตามได้ว่าเราจะให้กรอบว่าวันนี้จุดซื้อเท่าไหร่จุดขาย
ครับ อืม อ่า
ค่ะกับอีกแบบนึงก็จะเป็นการที่ซื้อเหมือนเพื่อเป็นการออมค่อยๆทยอยเก็บเหมือนวันนี้เราได้หนึ่งบาทแล้วก็เก็บใส่เซฟไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะก็เป็นเป็นการกระจายพอร์ตการลงทุนค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นทิศทางของราคาทองคำในปีหน้าจะ
ค่ะ
ชะลอหรือว่าจะก้าวไปต่อไปอยู่ที่การตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูลอย่างที่คุณฐิภาแนะนำพวกเราอย่างนี้ ถูกต้องใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ สัญญาณทองคำยังคงเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยง เป็นสินทรัพย์ที่สร้างความมั่นคง แต่ขณะเดียวกันการลงทุนก็คงจะต้องอาศัยความพร้อมหลายๆอย่างและความรู้ด้วยนะครับน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสขอความรู้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
คุณฐิภาครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ นี่คือผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับ คุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะครับ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัด